4งวดติดค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 5 งวดนี้บอกเลยว่าเอากระสอบมาไว้ถ้าใส่เงินพี่น้อง
4งวดติด
แม่น
สองตัวหรือสามตัวเจ๊
3ตัว4งวดติดแล้ว
ขนาดนั้นเลยบ่เจ๊
แม่น เอากระสอบมาไว้เลย
ครับ
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ แม่นหยังคือกากสากอยู่บัดทีนี้ เดี๋ยวมา
อ้าว หันว่ามีสูตรเด็ดว่าซั่น
โอ้ย เด็ดบ่เด็ดก็ได้บ้านหลังละล้านพุ้นแล้วครับ
ป๊าด
ไม่ได้ธรรมดานะคะ พี่น้อง พวกเจ้าสิมาเอาสูตรบ่
อยากได้สูตรดีสูตรเด็ดของเจ๊ตู่ครับผม
โอ้
ได้ยินคนซาคนลือกัน
แต่ว่ามันเข้าอีหลีเด้ เข้าทุกงวด ถ้าถามว่าเจ๊ตู่เข้าดีบ่ สองตัวนับไม่ถ้วน เข้าตลอด แต่ว่าจะปล่อยแค่ลงกลุ่ม เพราะว่าเจ๊ตู่บ่ค่อยเฮ็ดคลิปเนาะ พี่น้องก็สิเห็น แต่ว่ามื้อนี้สิให้เลยพี่น้อง เตรียมกระสอบไว้ถ้าใส่เงินเลย เตรียมกระสอบไว้ถ้าใส่เงินเลย บอกเลยว่ามาแท้แน่นอน ฟันธงเลยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
สามตัวแตกนะ สามตัวแตกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วเจ๊ตู่สิให้เม็ดเดียวพร้อมสามตัว
โอ้
เลขสูตรเด้ แต่ว่าก่อนที่สิไปเลขสูตรสามตัวนี่ให้พี่น้องเอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะ เลขวิ่งเจ๊ตู่นี่สิมีอยู่สามตัว แต่ว่าจะเป็นตัวกันตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง วิ่งบน 9 วิ่งล่าง 4 ตัวกัน 2 ค่ะพี่น้องค่ะ กัน 2 เด้อพี่น้องเด้อ สามารถจับใส่กันได้ เพราะว่าเพิ่นเคยกอดข้อกันมาสามตัว 924 เอาไปหมุนเล่นได้ ตัดเล่นได้ จับเล่นได้ หมุนอยู่ในหั้นก็ได้ 924 429 อยู่ในหั้นก็ได้ แต่ว่าโตที่ว่าเจ๊ตู่บอกว่าให้เอาใส่กระสอบนี่ เอาเงินมาเลยมาไว้ถ้าใส่กระสอบนี่ หลายๆคนก็สิว่าเจ๊ตู่โม้เนาะ เพราะว่าเจ๊ตู่เคยถืกแล้วนั่นนะ อันนี้ก็คือเจ๊ตู่เคยถืก แต่ว่าบ่เคยออกช่องเนาะ ออกช่องก็ออกแบบว่าออกทูๆไถๆไปซื่อๆ เม็ดเดียวพี่น้อง บาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง บอกเลยว่าบาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง
โอ้
9 เอ้ย 891 เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง 891 เม็ดเดียว บาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง ให้พิจารณาเอาเด้อ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แต่ถ้าว่าพี่น้องบอกว่า คือเม็ดเดียวคักแน่แท้ แต่ว่าเจ๊ตู่ก็มีโตหนึ่งอีก โตเคิ่งกระสอบนั่นน่ะ โตเคิ่งกระสอบนี่เป็นโตรองเนาะพี่น้องเนาะ โตเคิ่งกระสอบนี่เป็นโตรอง 942 จ้ะ พี่น้องเอฟซีก็สิได้เบิ่งอยู่ดอก เดี๋ยวท้ายๆคลิปเจ๊ตู่สิยกตัวเลขให้เบิ่ง ให้ฟังเจ๊ตู่เว้าซะก่อน ข่อยเป็นคนมักเว้า คันข่อยบ่ได้เว้าท้องข่อยอืด มันลมบ่ออก ให้ข่อยเว้าจักหน่อยซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
เอฟซีเนาะ
แม่น อยากเว้าโดน เพราะว่าหลายปีแล้วเด้ข่อยบ่ได้มาพ้อหมู่เจ้าอะ
ไปอยู่ไสมาหั่นนี่
โอ้ย พู้นละเนาะ ไปหาอยากหากิน เดี๋ยวนี้ข่อยไปซื้อที่อยู่เสลภูมิ
โอ้
กับซื้อบ้าน
คือสิร่ำรวยแท้เนาะเจตูนี่
โอ้ย กะไข่แน่อยู่กะบารมีของพี่น้อง FC นี่ล่ะซอยเนาะ
อืม
ซอยๆกันเจตู่ก็ให้เลขแม่นพี่น้องเพิ่นก็ ซอยนั่นนะ <laughs> บ่แม่นอีหยังเด้พี่น้อง
บ่ต้องปิด มันเสียงดัง
เจตู่อยากหัวผู้เปิดประตูแม่น <laughs> ก็ต้องเอียด
เออเปิดออกเปิดเข้า
บัดนี้นี่ก็สิเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ2ตัว3ตัวเจตู่เตรียมมาให้พร้อมพี่น้องเตรียมมาให้พี่น้องหมด คันพี่น้องต้นทุนหน่อยเด้อเจตู่ฟันธงไปเลข2ตัวนี่ก็คือ91กับ49แต่ถ้าเป็นลางนี่เจตู่ฟันธงไป24เม็ดเดียวพี่น้อง มักกะจัดขัดเฮากะเลี่ยนผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขทุกตัวมันเป็นเพียงแนวทางแต่ว่าหากระสอบมาใส่โหลดบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังดอก เบิ่งบ่เบิ่งตัวเลขบ่ข่อยเขียนไว้แล้วเบิ่งบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินว่าเจ้ฝันพร้อมแม่นบ่ครับ
ฝันว่าจังไดคะได้ฟังความ
เอา
ฝันว่าจั่งใด
ฝันอยู่
ข่อยฝันว่าพ่อข่อยเพิ่นตุยไปแล้วเนาะ
เว้า
พ่อข่อยเล่าให้ข่อยแตก3ตัวมา3งวดเด้งวดแรกเล่าให้ข่อย4เอ้ยงวดแรกเล่าให้ข่อย342
อืม
แต่ว่าเลขมันออก324งวดที่2มาเล่าให้ข่อย059มันออกลางกับบนนั่น59 59หรือ95นี่แล้วก็5005มันก็แตกแม่นบ่แอดกา
ครับ
นั่นล่ะเลาะงวดที่3นี่เล่าให้ข่อยงวดที่3นี่เล่าให้ข่อย685มันก็ถือโต๊ดอีกคือเก่ามันออก865แม่นบ่ งวดวังหันนี่เจตู่ไปขอน้ำปูดำนั่นได้646เจตู่ไปขอได้นะมันก็ได้3โต4งวดแม่นบ่
อืม
นั่นล่ะแล้วบัดที่นี่ งวดนี้นั่นเพิ่นมาเห็นเป็นโตคนเลยเด้
อืม
อีหล่าให้พ่ออยู่นำแน่ว่าซั่น เอาอันพ่อสิไปเดือนตุลาว่าซั่นว่า พ่อสิไปเดือนตุลาเด้อว่าซั่นว่าเอาสิอยู่จังใดล่ะพ่อสิไปเดือนตุลาให้พ่ออยู่นำแน่ เจ้าอัน เจ้าเสียนคันนั้นมีแม่ยิ่งผู้หนึงเว้าขึ้นมาคันสิอยู่นำเขาก็พาเขาห่างเขามี
แตกซะ
แตกเลย
แตก
แตกแล้วเลขข่อย
โอ้ยจะไม่
คันเจ้าสิอยู่นำเขานั่นพาเขาห่างเขามีเด้อ
ว่าแตก แตกอยู่ เออ
ว่าสั่นเขาเจ้าว่าน่ะผู้แม่ยิ่งน่ะเว้า
อืม
บัดนี้เล่าเลยว่า เว้าขึ้นใส่หูเฮาเลยเด้ติดหูเลย
อืม
แล้วเว้าคำเดียวเลยบอกเลย75เม็ดเดียว
โอ
แต่ว่าข่อยก็อ้ยากบอกว่าเราตุยไปแล้ว ถ้าพี่น้องสิลดก็ลดได้ลดลงข้างล่างเป็น74หรือว่าถ้าผู้ลดทางข้างหน้าก็สิเป็น65เนาะ 65อันนี้ก็ใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแต่
มันสิหลายโตนเดี๋ยวสิเอาแคนแคนนี่ตัวใดนี่
กันนี่แล้วก็75นี่ล่ะเพิ่นบอก 75 แม่นเนาะเพิ่นบอก75 เนาะ
75 เลย โอ้ นี่ละตัวที่ซื้อนี่
นั่นล่ะ สำหรับเลขฝันที่เม็ดเดียวโคโลพี่น้อง75เม็ดเดียว
75ฝันบัดเลขสูตรมีตัวใดก็
เลขสูตรนี่บ่เลขสูตรของข่อยนั่น 3 โตนั่น9นี่ข่อยเขียนมาอยู่นี่เอ้า
เขียนไว้อยู่ไส โอ้ยเจตู่
โอ้ เสียงไว้
นี่นะ
เสียงไว้ทั้งหลังพู้นน่ะ
อยู่
โอ้ยข่อยก็
มี 75บ่ล่ะบัด
มีแล้วเนาะข่อยเตรียมพร้อมหมู่เจ้าสิพร้อมสิเบิ่งไปพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
พร้อมสิเบิ่งไปคันพร้อมสิเบิ่งแล้วข่อยสิให้เบิ่งแต่ว่าข่อยบอกเลยว่างวดนี้บาฟ้าไว้ก็บ่ฟังเฮ็ดจังได๋ก็ออกเฮ็ดจังได๋ก็แตกเมื่อกี้นี่แตกไปแล้ว
แก้ว
ใบหนึ่งแม่น <laughs>
ครับ
แล้วข่อยคิดว่ามันสิแตกเลขข่อยบ่ว่ามันแตก
มาหันแก้วแตกแพ้เลยเนาะ
เอากระสอบเตรียมไปใส่เงินเลยติครับ
เตรียมกระสอบไว้ถ้าใส่เงินเลยได้ใส่แท้ล่ะ แต่บางคนเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเพิ่นว่าข่อยสิหยิบกระสอบไปไว้ข้างๆเจ้าว่าซั่นเลยเว้ากับเจ๊นุชอยู่เพิ่นสิหยิบมาไว้ถ้าใส่ข่อยดึกลงน้ำบ่เจ๊ซั่นดอกว่า แต่ว่าบ่แม่นดอกเฮ็ดจังได๋ก็ต้องได้ใส่เงินล่ะ
อืมครับผม
เพราะว่าเข้าแท้ๆแตกแท้ๆบอกเลยว่าแตกแท้ๆเบิ่งบ่เบิ่งตัวเลขบ่เดี๋ยวนี้
เอาอยากเบิ่งแล้วครับ อยากเบิ่งแล้ว
อยากเบิ่งแล้วแม่นบ่เอานี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดเต็มพี่น้องชุดเต็มเต็มสตีฟเลยค่ะเจ๊ตู่ให้ชุดเต็มชุดนี้ไม่พลาดมาแน่นอน 1,000,000%ชุดนี้นี่บ่พลาดคันผู้มักสายออกกำลังกายนี่แห้งบ่พลาดค่ะออกกำลังกายนี่3ตัวมา3ตัวมา
ชุดนี้ไม่พลาด
จับนิ่งๆนะ
สามตัวมาหนึ่งตัว
มาสองแล้วเนาะ
มาสองตัว โอ
มาหนึ่งโตนสิ้ ขาดทุนตัวมาสองตัวเนาะดีบ่ดีกอดข้อกันมาพร้อมพุ่นแล้ว
โอ้ ดีบ่ดีมาก
เข้ามากี่งวดแล้วเจ๊
คันสองโตนั่นนับบ่ถ้วน
โอ้
แต่ว่าคันสามโตนี่มาติดต่อกันนี่ก็คือ4งวดงวดนี้งวดที่ห้า
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
เป็นสูตรนั่นมา
ไม่ได้โม้ใช่ไหมนี่
บ่ได้โม้บ่โม้
อาหารมาทางพี่นะครับ
ของแท้ๆเลย
ของแท้ๆ
อืม
อันนี้ชุดเต็มเด้ชุดเต็มที่เจ๊ตู่มั่นใจ 1,000,000%
ครับ
ชุดเต็มค่ะชุดเต็ม
ตัวเดียวอยู่ไสเจ้
ตัวเดียวก็คือนี่เด้91นี่
91 โอ้ตัว
แมนตัวเดียว191 19กลับน้ำเนี่ยล่ะพี่น้องอันนี้เลขฝันเด้อนี่เด้อเขียนไว้ให้นี่เลขฝันค่ะพี่น้องค่ะ
ฝัน
ฝันว่าพ่อเพิ่นบอก75เม็ดเดียว
พอที่เสียไปแล้ว
แมนเพิ่นเสียไปได้แล้วเพิ่นเทิงแล้ววะแล้วเพิ่นก็มาบอกพร้อมดีว่าพ่อสิไป1
อืม
ตุลาว่าซั่นว่า
อื
พ่อสิไป 1 ตุลาว่าซั่นว่าเพิ่นเว้า
ตุลาครับ พอดีตัวนั้น
ก็นั่นแล้ว ก็ลืมแม่นสิออก 1 ตุลาก็บ่รู้จัก 75 แหม
ไม่แน่แล้วเนาะ เจ๊เนาะ
ข่อยก็บ่ได้เน้นให้พี่น้องเพิ่นซ้ำเด้
ครับ
ข่อยลืมคิดพ้อว่าเพิ่นบอกว่า 1 ตุลา
ก็เน้นเน้นเน้นตอนนี้เลย เอา บอก FC เลย
ก็เน้นแล้วเด้ ก็ยังว่าบาฟ้าไว้บ่ฟัง
เออ นั่นแหละ
1 ตุลาไปวางเลย
เอา 75 เด้ยาย 75
ก็ออกวันที่ 1 ตุลาไง
ออกวันที่ 1 ตุลาน่ะ 75
พ่อที่เสียไปแล้วมาเข้าฝัน
แม่น เพิ่นมาบอกว่าให้พ่ออยู่นำแน่ ให้พ่ออยู่นำแน่เด้อล่ะ แล้วมีแม่ญิงคนหนึ่งว่า ถ้าสิอยู่นำเขาก็พาเขาห่างเขามี เออ 75 เม็ดเดียว
บอกเป็นโตเลยหั่น
บอกเป็นโตนี่
บอกอีหลีอีหลอ
อีหลีนี่ ตีประมาณตี 3 ตี 4 สิลุกขึ้นสวดมนต์
อายุลาวเท่าใดหั่นนี่
อายุลาวนั่น ที่ลาว ตอนลาวอัน ก่อนลาวสิเสียนั่น 73 ปี 73 ปี
แต่ว่าในฝัน 75
75 แล้วลาวบอกพร้อมดีว่าพ่อสิไปเดือนตุลา
1 ตุลา
เออ
โอ้
นั่นแหล้ว ลาวบอกแบบนี้พร้อมเด้
ขอดูอีกรอบนึงครับเจ๊
เอา
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ฝันดีนะ ฝันคักเลยเนาะ
เอา
พ่อที่เสียแล้วมาบอกนะเจ๊เนาะ
แม่น ขอเพิ่นดิ
ครับผม
เจ้าไปเจ้าก็บ่จ่งมูลไว้ให้ข่อยจักเม็ดเนาะพ่อ ซั่นดอก จ่งแต่หนี้ไว้ให้ข่อยซั่นดอก
เป็นแนวทาง
ลาวก็เลยสิได้ให้ก็บ่จัก ลาวสิให้มูลก็บ่ฮู้จัก เพราะว่ามัน
แม่นอยู่ ว่าเจ๊
แม่น